แล้วเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง แต่โยมจะเข้าใจคำว่าศรัทธากับความเชื่อผิด เพราะโยมเอาสองคำนี้ไปเป็นคำเดียวกัน ความเชื่อไม่ใช่ศรัทธา ศรัทธานั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในพระรัตนตรัยและไตรสิกขาและข้อวัดปฏิบัติทั้งหลาย ส่วนความเชื่อนั้นมีได้สารพัด เชื่อถูกเชื่อผิดเชื่อได้หมดเลย อันนั้นไม่ใช่ศรัทธา เชื่อในอาจารย์ถามเป็นศรัทธาไหม คุณเชื่อในบุคคล คุณไม่ได้เชื่อในพระรัตนตรัย คุณไม่ได้เชื่อในศีลสมาธิปัญญา คุณไปจับประเด็นผิด แล้วคุณก็ไปโกรธตอนที่คนคนนั้นมีเรื่องมีราวขึ้นมา อาจารย์องค์นี้ฉันเคยนับถือมาตลอด พออาจารย์คนนี้ผิดปั๊บเนี่ย อย่างที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย ของอาจารย์ประโมทเอาของท่านไปเผาหมดเลย ตำรงตำราซีดี ทิ้งหมด เอาขนมาเผา ไม่ถูกเพราะว่าอะไรไปยึดบุคคลนะ ไม่ได้ยึดตำรา ไม่ได้ยึดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ ทำให้เราเข้าใจผิด แต่ถามว่าปัญหานี้แก้ยังไง จะเรียกความเลื่อมใส ความเลื่อมใสกับศรัทธามันมาใกล้กันนะ ความเลื่อมใส ความเลื่อมใสก็คือความที่จิตมันผ่องใสเมื่อเรารู้สิ่งนั้นๆ ภาษาทะแปลว่าความเลื่อมใส มันใสเลื่อมแพรวพราว ใช่ไหม เหมือนกับของที่มันเลื่อมพรายนะ เลื่อมใสนะ ถ้าเรามีความเลื่อมใสเกิดขึ้น เราก็จะไม่สะเทือนศรัทธาเท่าไหร่ แต่ศรัทธาเรามักไม่เป็นศรัทธาที่แท้จริง เป็นศรัทธาที่มันไม่มั่นคงนะ เพราะเราไม่เข้าใจ ชอบอาตมาชอบว่าเสมอและเรื่องที่ไม่ถือสิ่งอื่นมากกว่าพระรัตนตรัยเนี่ยผิด ไปถือสิ่งอื่น เข้าไปด้วย อาตมาว่าจิตใจเรามีเพียงดวงเดียว เรามีใจน้อยๆดวงเดียว เราคว้าสารพัดไปใส่ข้างใน มันไม่เหมือนมือนะ มือเนี่ยมันหยิบหลายชิ้นได้แต่พร้อมกันนะ ใจเรารับอารมณ์ได้ทีละหนึ่ง เพราะฉะนั้นพระรัตนตรัยเป็นหนึ่งเดียวนะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือหนึ่งเดียวกันนะ ทั้งหมดแต่มาหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแต่มีสามด้านให้เราเห็น พระพุทธเจ้าก็ลิงก์กับพระธรรมเชื่อมกับพระธรรม พระธรรมก็เชื่อมกับพระสงฆ์ พระสงฆ์ก็เชื่อมกับพระธรรม พระธรรมก็เชื่อมกับพระพุทธเจ้า เชื่อมไปเชื่อมมา พระเจ้าไม่รู้พระธรรมจะเป็นพระเจ้าไหม ไม่เป็น พระธรรมไม่มีพระพุทธเจ้ามาเผยแผ่จะมีพระธรรมไหม ไม่มี เห็นไหม ทั้งหมดเชื่อมกันเป็นหนึ่งเดียว เพราะฉะนั้นใจที่นับถือพระรัตนตรัยนั้น คือนับถือหนึ่งเดียว ใจที่มีหนึ่งเดียวใช้ได้ แต่ใจที่มีสองเมื่อไหร่เท่ากับคุณไม่มีทั้งสองอย่าง ใจที่มีสามเท่ากับไม่มีทั้งสามอย่าง เพราะคุณถือมันไม่ได้สามอย่างพร้อมกัน